สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้รายการคุยเรื่องรถ ก็กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งรายการนี้ก็มีผม สมปองคงนิ่มนะครับ เป็นผู้ที่จะมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมในเรื่องของ การตรวจรถ การใช้รถ และก็การขับรถนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะครับมีข้อคิดเห็นหรือมีคำแนะนำใดๆ ก็สามารถให้คำแนะนำได้นะครับ เราก็จะทำให้ หลายๆเรื่องนะครับ แล้วก็จะได้ประโยชน์นะครับ เพื่อต้องการอยากจะให้ ผู้ที่ใช้รถ ได้ใช้รถอย่างคุ้มค่านะครับ แล้วก็ขับรถได้อย่างปลอดภัย นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอเกี่ยวกับการขับรถในขณะที่หมอกจัดหมอกลงนะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ยอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นในสถานการณ์ที่ที่เป็นอันตรายนะครับ เราลองมาดูนะครับ เราเคยพูดไปแล้วนะครับ เรื่องของสภาวะการที่เป็นอันตรายนะครับ หลายๆอย่างนะครับ ทางโค้งต่างๆบนถนนนี่ก็ เป็นสภาวะการที่เป็นอันตรายนะครับ ทางขึ้นเขาลงเขานี่ก็อันตราย ทางร่วมทางแยกนะครับ เราเคยได้ยินกันนะครับ สี่แยกร้อยศพนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะฮะ ทางร่วมทางแยก ทางม้าลาย ซึ่งจริงๆแล้วทางม้าลายเนี่ยปลอดภัย แต่บางครั้งก็ เกิดอุบัติเหตุนะครับ งานก่อสร้างถนนนะครับ สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ รถบางทีชนสุนัข รถก็พลิกคว่ำก็มีนะครับ ก็มี นะครับ อุบัติเหตุบนถนนที่เราเห็นกัน นะฮะ บางทีเราก็มองอุบัติเหตุบนถนนเลยลืมมองทางข้างหน้า ก็เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้ นะครับ ฝนตกหนักนะครับ อันนี้เกิดบ่อยมากๆเลยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องหมอกลงจัด นะ ซึ่ง การขับรถ นะก็จะต้องระวังนะครับ แล้วก็การขับรถกลางคืนนี่ สภาวะการพวกนี้ถือว่าเป็นสภาวะการที่เป็นอันตรายทั้งสิ้นนะครับ สภาพถนนที่มีหลุมมีบ่อ นะครับ ขับไปบางครั้งเนี่ย ใช้ความเร็วสูงไปเจอเอาหลุมเข้า ก็ทำให้ผู้ขับขี่ตกใจเหยียบเบรก รถเคยพลิกคว่ำเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตกันมาแล้วนะครับ ท่านลองดูนะครับ การขับรถเนี่ยกฎเกณฑ์การขับรถเนี่ยจะต้องมองไกลไปข้างหน้า นะครับ แต่เมื่อมันมีหมอก เพราะฉะนั้นการมองไกลไปข้างหน้าหรือการสังเกตการเนี่ย มันไม่สามารถที่จะมองได้ มันก็จะมองเฉพาะ เท่าที่ แสงไฟนะครับ จากไฟตัดหมอกส่องไปเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ จะต้องเพิ่มความระมัดระวัง นะครับ และอุบัติเหตุก็เกิดขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะบางทีเนี่ยผู้ขับขี่เนี่ยใช้ความเร็วสูง ทั้งๆที่ข้างหน้าในระยะไกลมองไม่เห็นก็ยังใช้ความเร็วสูง เกินกว่าที่จะหยุดรถได้อย่างปลอดภัยนะครับ คราวนี้เรื่องของรถต้องเตรียมพร้อมแน่นอนนะครับ ไฟตัดหมอก นะ ไฟไล่ฝ้าปัดน้ำฝนที่ฉีดน้ำล้างกระจกนะครับ ตลอดจน พวกรถพวกยางพวกอะไรต่างๆพวกนี้ต้องเตรียมให้พร้อมนะครับ เพราะว่า สถานการณ์อย่างนี้ถ้ารถไม่พร้อมเนี่ยก็ถือว่าอันตราย นะครับ อันตราย นะ ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังก็ต้องตรวจเช็คดูด้วยนะครับว่า ใช้ได้หรือไม่ได้ต้องฝึกใช้กันนะครับ ไฟตัดหมอกนะขอย้ำนิดหนึ่งนะครับ ไฟตัดหมอก เพราะว่าบางคนเนี่ยเปิดไม่ถูก วิธีการใช้ก็บางทีฝนไม่ตกนะครับ บางครั้งกลางคืนทัศนวิสัยก็ไม่เลวร้ายมากนัก ก็ไปเปิดไฟตัดหมอกนะ ซ้ำในกรุงเทพเราก็ยังเคยเห็นในตัวเมืองก็ยังเปิดกันอยู่นะครับ อันนี้ลงมาดูนิดหนึ่งนะครับว่าไฟตัดหมอกเนี่ยนะเขาใช้กันอย่างไร นะครับ ในต่างประเทศนะฮะ โดยเฉพาะประเทศอังกฤษจะมีไฟตัดหมอกหลังนะครับ อย่างน้อยมีหนึ่งดวงอยู่ตรงกับคนขับ นะฮะ เขาไม่ให้ เวลาเลี้ยวขวาเนี่ยให้เปิดไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์ที่อย่างนี้นะครับ ดูแล้วกลางคืนก็จริงอยู่ แต่ว่ามันไม่มีหมอกแล้วไปเปิดรถคันหลังเขาจะตาพร่านะครับ นะ จะตาพร่าเลย นะ จะเปิดในกรณีที่มันมีหมอกในลักษณะอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ ถึงเปิด นะ แต่ถ้าหากว่าสภาวะการที่ดีอย่าได้เปิด เพราะรถคันหลังจะแย่นะครับ นะ อันนี้ก็มีไฟตัดหมอกหลังนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย คราวนี้เวลาเราขับรถนะครับ ฝ่าหมอกเนี่ย ผมก็ให้คำแนะนำดังต่อไปนี้นะครับ เตรียมรถให้พร้อม ตรวจระบบเบรกยาง ระบบไฟส่องสว่าง ระบบไฟสัญญาณ ปัดน้ำฝนนะ แล้วก็น้ำฉีดกระจกรวมทั้งยางนะ อะไรต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ ต้องเตรียมให้พร้อม ต่อไปก็ใช้ความเร็วต่ำกว่าปกติหรือ slow down นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถมองเห็นไกลได้นะ ต้องใช้ความเร็วต่ำ ระยะ ที่เรามองเห็นเนี่ยมันมีปัญหานะครับ แล้วก็เวลาขับรถเพื่อให้เขาเห็นเรา นะและเราเห็นเขานะเราต้องเปิดไฟต่ำ นะครับ เหตุผลที่ไม่ให้เปิดไฟสูงก็เพราะอะไรครับเพราะว่าแสงไฟเนี่ยมันจะสะท้อนจากหมอกเข้าตาเรา มันจะทำให้เรามองไม่เห็นข้างหน้า นะครับทำให้เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้น เราเปิดไฟตัดหมอก เปิดไฟต่ำ นะฮะและที่สำคัญมากๆคือนะครับ พวกไล่ฝ้านะหน้าหลัง นะควรเปิดไว้นะแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้วย เพื่อให้มองเห็นชัดเจนนะครับ แล้วการเว้นระยะห่างจากคันหน้าเนี่ยก็ขอให้มากขึ้นนะครับมากขึ้น นะเรื่องของการแซงนี่ก็อย่าได้คิดแซงเลยนะครับ นอกจากมันมีความจำเป็นจริงๆนะครับ ถ้าหมอกหนามากๆนะครับวิทยุก็ควรจะปิด นะครับอาจจะงดฟังข่าวชั่วคราวนะครับแล้วก็ลดกระจกหน้าต่างเพื่ออะไรครับ เพื่อฟังเสียง เพื่อฟังเสียงแล้วก็ช่วยให้มองเห็นสิ่งต่างๆที่ รอบตัวรถได้ชัดเจนดีขึ้นนะครับแล้วก็อุบัติเหตุรุนแรงก็คือตอนเลี้ยวขวานะครับตอนเลี้ยวขวาเนี่ยนะต้องระวังให้ดีเอากระจกลงนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาขับรถระวังเรื่องเลนให้ดีนะครับอย่าขับคร่อมเลน นะสังเกตแนวเส้นให้ดี นะใครที่ขับรถ สวนทางกันเนี่ยก็ต้องระวังมากๆเลยนะครับ แล้วก็อย่าเปลี่ยนเลนกระทันหัน นะครับอย่าเปลี่ยนเลนกระทันหันแล้วก็อย่าหยุดนะในบริเวณนั้น นะถ้ามันมีความจำเป็นที่จะต้องจอดรถหรือหยุดรถเพราะมันมองไม่เห็นแล้วข้างหน้านะก็ให้ท่านขับรถเข้าข้างทางแต่ต้องปลอดภัยนะครับแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้ด้วย นะครับเปิดไฟฉุกเฉินเอาไว้ด้วย ท่านสังเกตดูนะครับ ขณะหมอกลง ถ้าเราเปิดไฟสูงท่านจะมองไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหมครับ มองไม่เห็นอะไรเลยครับ ถ้าหากว่าท่านเปิดไฟต่ำยังพอมองเห็นบ้างนะครับยังพอมองเห็นบ้าง แล้วก็เอาละเราจะให้คำแนะนำของบริษัทรถที่เขาให้คำแนะนำแล้วกันนะครับของบริษัท Ford นะครับถ้าหมอกลงจัดนะครับมีคำแนะนำที่สำคัญสำคัญ ซึ่งเป็นหลักสากลนะครับทั่วไปนี่นะครับมีหมอก ของเขา เวลาขับรถเขาก็ต้องมีกฎเกณฑ์นะครับการเตรียมพร้อม นะครับ slow down ก็ใช้ความเร็วให้ต่ำกว่าปกติ นะครับ แล้วก็เว้นระยะห่างนะครับห่างจากรถคันหน้าให้มากขึ้น นะครับ ไม่ควรขับไปใกล้เกินไปนะ แล้วก็ เราต้องเห็นเขาและให้เขาเห็นเราด้วยนะฮะอันนี้นั่นก็คือต้องเปิดไฟตัดหมอกนะครับไฟตัดหมอกจะอยู่ข้างล่าง นะครับแล้วก็เปิดไฟต่ำนะครับเปิดปัดน้ำฝนเปิดไล่ฝ้าหน้าหลัง นะครับ แล้วก็ เอากระจกลงนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้เราได้ยินเสียง นะครับให้ได้ยินเสียง นะโดยเฉพาะเลี้ยวขวานี่อันตรายนะครับ นะแล้วก็พยายามอยู่ในช่องทางเดินรถ นะครับอย่าไปคล่อมเลน นะอย่าไปจอดนะครับในบริเวณถนนที่มันมีหมอกมากนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ เขาปฏิบัติกัน นะฮะถ้าเรามองไม่เห็นมันหนักมากๆจริงๆเลยตกก็ อยู่ข้างทางที่ปลอดภัยแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ อืม อันนี้ก็เป็นสรุปนะครับ สรุปง่ายๆว่า ใช้ความเร็วต่ำ นะรักษาระยะห่างจากรถคันหน้าให้มากขึ้นนะครับใช้ไฟต่ำและไฟตัดหมอกนะครับ เปิดปัดน้ำฝนนะฮะแล้วก็ที่ไล่ฝ้าหน้าหลัง รวมทั้ง ต้องดูด้วยนะครับว่าเวลาเราจะเลี้ยวเนี่ยบางทีไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับก็ขอให้เอากระจกลงนิดหนึ่ง นะครับแล้วก็อย่าไปจอดนะถ้าไม่จำเป็นแล้วก็คงไม่จอดข้างๆทางแต่ถ้ามีความจำเป็นก็ ให้หลบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็เปิดไฟฉุกเฉิน นะครับ อืมสรุปนะครับอันนี้ก็เป็นการสรุปอีกทีหนึ่งครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้นะครับก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้นะครับพบกับผมใหม่ในตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ